อย่างชุดคันธนูที่อยู่หน้าผมตรงนี้นะครับก็คือ WNS นะครับรุ่น Explore ดี เอ็กซ์ นะครับอย่างถ้าเราจัดเป็นแพ็กเกจแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถจะอุปกรณ์ทุกอย่างที่พร้อมยิงเนี่ยใส่ในกระเป๋าแล้วก็เหลือชุดแค่เล็กๆแค่นี้เองนะครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูกันบ้างว่าในชุดอุปกรณ์ตัวนี้ครับมีอุปกรณ์อะไรบ้าง คันธนูรุ่น WNS Explore ตัวนี้นะครับก็เป็นคันธนูที่เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นครับตัวคันธนูเนี่ยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในชุดเนี่ยไม่ได้ราคาแพงนะครับอย่างทั้งชุดพร้อมชุดแบบยิงพร้อมยิงแบบนี้เลยก็อยู่ราคาประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับในชุดมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาไล่ดูกันนะครับเริ่มต้นจากตัวคันก่อนตัวด้ามหรือตัว riser ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะ WNS Explore นะครับก็จะมีความยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะครับมีไซส์เดียวสามารถใช้ได้ทุกคนนะครับแล้วก็สามารถเลือกสีได้มีหลายสีให้เลือก ส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของ limb limb ก็คือส่วนของปีกธนูนะครับจะมาเป็นคู่แบบนี้ ก็จะมีความยาวให้เลือกสามไซส์ครับจะมี short medium แล้วก็ long นะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความสูงของคนยิงนะครับถ้าอย่างคนที่ความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าลงมาก็ให้เลือกไซส์ short คนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็ให้เลือก medium แล้วก็คนที่สูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปให้เลือกไซส์ long มันก็จะยาวขึ้นนะครับแล้วก็เลือกไซส์เสร็จแล้วเราต้องเลือกน้ำหนักดึงนะครับน้ำหนักดึงที่แนะนำถ้าเป็นผู้หญิงก็แนะนำเริ่มต้นที่ประมาณ สิบแปด หรือ ยี่สิบ ปอนด์นะครับส่วนผู้ชายก็อาจจะเป็น ยี่สิบ ปอนด์หรือว่า ยี่สิบสี่ ปอนด์ใครที่แข็งแรงหน่อยก็อาจจะขยับไป สามสิบ ปอนด์ก็ได้แต่ว่าจะไม่แนะนำให้เริ่มที่น้ำหนักดึงมากกว่านี้นะครับนี่คือส่วนของตัวคันธนูนะครับตัว limb ตัวนี้ WNS Explore นะครับแล้วก็ในชุดมีอะไรอีกบ้างก็จะมีลูกธนูนะครับมีลูกธนูคาร์บอนให้หกลูก ลูกธนูคาร์บอน Impact Super Club ตัวนี้นะครับเป็นลูกธนูสำหรับเริ่มต้นก็ในชุดมีหกลูกก่อนถ้าใครที่อยากได้เพิ่มก็อาจจะสั่งเพิ่มก็ได้มันจะขายเป็นชุดละหกลูกเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ มาที่ส่วนต่อมานะครับส่วนต่อมาคือศูนย์เล็งศูนย์เล็งตัวนี้ตัว Cartel K-Sight ก็เป็นศูนย์เล็งที่เราสามารถจะปรับตำแหน่งได้นะครับเราเล็งเล็งที่เป้าปรับตำแหน่งกลุ่มยิงได้ปรับศูนย์ได้นี่คือศูนย์เล็ง แล้วก็คันธนูจะมีสายธนูมาให้ด้วยเลยนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ที่เราเรียกว่าสายขึ้นคันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราสามารถจะขึ้นสายคันธนูได้เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับว่าการประกอบคันธนูตรงนี้ต้องทำยังไงบ้างอันนี้คือสายธนูและสายขึ้นคันนะครับ มีอุปกรณ์ชิ้นเล็กอีกชิ้นหนึ่งนะครับตัวนี้เรียกว่า plunger plunger นี่เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้ลูกธนูเนี่ยวิ่งออกไปได้พุ่งได้ตรงยิ่งขึ้นนะครับออกจากคันธนูเนี่ยพุ่งไปหาเป้าได้ตรงยิ่งขึ้นเดี๋ยวจะอธิบายกันว่าหลักการการทำงานของมันเป็นยังไงนะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันสองชิ้นครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่ป้องกันตัวเราเองอย่างแรกเรียกว่า finger tab ตัวนี้คือตัว Cartel tab นะครับเป็นแผ่นหนังรองนิ้วใช้รองนิ้วเวลาดึงสายธนูจะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งตัวนี้คือ arm guard arm guard คือที่กันแขนครับจะใส่ไว้ที่แขนที่เราที่เราถือคันธนูเพื่อกันไม่ให้สายธนูตีแขนตัวนี้ตัว Cartel ซี อาร์ หก arm guard โอเคครับแล้วก็จะมีตัวกระเป๋าอย่างที่เห็นไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับเป็นกระเป๋าที่เราสามารถจะใส่อุปกรณ์ทุกอย่างแพ็คเก็บไว้ได้นะครับเดินทางไปไหนก็สะดวกอ่าเดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูกันครับวิธีการประกอบคันธนูตัวนี้ว่าเราประกอบขึ้นมาให้เป็นคันธนูพร้อมที่จะยิงเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ขั้นแรกนะครับสำหรับการประกอบคันธนูก็คือเราจะเอาตัว riser ตัวด้ามตัวนี้ใส่เข้ากับตัวลิ้มนะครับตัวปีกมัน วิธีการใส่นะครับขั้นแรกเราต้องดูก่อนคือปีกเนี่ยจะมีปีกบนกับปีกล่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ตัวลิ้มมันจะมีเขียนไว้ครับข้างบนจะเขียนว่า upper แล้วก็ตัวล่างจะเขียนว่า lower เวลาใส่ก็คือเราให้ตัวสลักตรงนี้นะครับเราเล็งที่ตัวสลักเนี้ยให้มันเข้ากับร่องที่ตัวด้ามตรงนี้ตัวสลักของลิ้มนะครับแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดมันจะดังกึกเข้าแบบนี้นี่เข้ามาสุดแล้วนะครับจังหวะที่เข้ามาสุดแล้วเนี่ยมันจะยังขยับขึ้นลงได้อยู่อันนี้เรื่องปกตินะครับเดี๋ยวพอเราขึ้นสายไปมันจะล็อกเข้าไปแน่นเองใส่เข้าไปแบบนี้ทั้งบนทั้งล่าง ขั้นต่อไปนะครับคือการใส่สายธนูนะครับสายธนูจะมีห่วงสองข้างตรงนี้ที่ขนาดไม่เท่ากันนะครับจะมีตัวห่วงเล็กแล้วก็ห่วงใหญ่เวลาเราใส่เราจะเอาห่วงใหญ่ใส่ก่อนนะครับห่วงใหญ่เนี่ยจะใส่ที่ปีกบนนะครับที่ลิ้มบน เรารูดเข้ามาก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ห่วงเล็กเนี่ย มาเกี่ยวที่ลิ้มด้านล่าง ให้อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับเราดูสายธนูเนี่ยเวลาถือคันจะทรงแบบนี้นะครับแล้วสายธนูอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับนี่ใส่สายธนูมาเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวสายขึ้นคันนี้เข้าไป สำหรับตัวสายขึ้นคันนะครับเราจะเอาปลายที่ใหญ่กว่าจะมีสองไซส์เหมือนกันนะครับจะมีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ เวลาใส่เอาอันใหญ่นะครับใส่ด้านล่างเพราะด้านล่างเราใส่สายธนูเข้าที่แล้วถูกไหมครับเราก็จะเอาอันใหญ่เนี่ยสวมทับเข้าไปเลย อัดเข้าไปให้สายธนูอยู่ที่แบบนี้นะครับแล้วก็ข้างบนนะครับ เอาตัวเล็กสวมเข้าไปที่ปลายปีกด้านบนแบบนี้ สำหรับการขึ้นสายธนูนะครับเราก็ใช้ตัวสายขึ้นคันตัวนี้ช่วยเข้าไปนะครับวิธีการใช้ก็คือเราจะเอาเท้าเหยียบที่ตัวเชือกสายขึ้นคันตรงนี้นะครับเอาเท้าเหยียบไว้นะครับแบบนี้ เอามือนึงจับคันธนูไว้นะครับจับตัวด้ามไว้แล้วดึงขึ้นมา อีกมือหนึ่งนะครับเอื้อมเข้าไปเพื่อรูดสายธนูเข้าไปที่ตรงปลายให้มันเข้าร่องนะครับดันเข้าไปให้สุดแล้วก็ลงช้าๆแบบนี้ นะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะขึ้นสายคันธนูได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใส่ประกอบตัว plunger ตัวนี้เข้าไปครับตัว plunger ตัวนี้นะครับวิธีการใส่ก็คือที่ตัวด้ามตรงนี้มันจะมีรูอยู่มันจะมีอยู่สองรูนะครับแต่ว่าเราใส่เราใส่รูด้านหลังแบบนี้ เราก็แค่ไขตัว plunger เข้าไปให้สุดครับเพราะว่าตัวนี้ทางร้านจะตั้งมาให้แล้วนะครับจะตั้งมาให้เลยว่ามันต้องระดับซ้ายขวายังไงก็มีเวลาเราประกอบเนี่ยก็แค่ไขเข้าไปให้สุดให้แน่นแค่นี้ ในส่วนของ plunger นะครับหน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวบังคับให้ลูกธนูเนี่ยวิ่งมาได้ตรงยิ่งขึ้นนะครับก็คือเวลาเราใส่ลูกธนูไปแล้วนะครับ ตัวส่วนของหัวของ plunger เนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างลูกธนูแบบนี้ ตัวหัวของมันเนี่ยจะเป็นสปริงครับเนี่ยเรากดเข้าไปเราจะเห็นว่ามันขยับได้ตัวสปริงตัวนี้มันจะช่วยดันลูกธนูไว้ครับเพื่อให้ลูกธนูเนี่ยมันสามารถจะวิ่งออกไปได้ตรงยิ่งขึ้น ส่วนสุดท้ายนะครับที่เราใส่ไปที่คันธนูก็คือตัวศูนย์เล็งครับตัว Cartel K-Sight ตัวนี้ ตัวศูนย์ตรงนี้มันจะถอดเก็บได้เป็นสองชิ้นนะครับเวลาใส่ก็เราตัวแท่นด้านหน้าตรงนี้นะครับใส่เข้ามาก่อนวิธีการก็คือเราจะบีบที่ตัวตรงนี้มันจะบีบได้นะครับเราบีบเข้ามาแล้วก็รูดเข้ามานะครับรูดเข้ามาสไลด์เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีน็อตล็อกอยู่แล้วก็หมุนน็อตล็อกทุกตัวให้แน่น อ่านะฮะไขน็อตให้แน่นมันก็จะแน่นนะครับแล้วตรงนี้มันจะมีสเกลตัวเลขอยู่เราก็สามารถจะลองยิงลองปรับแล้วก็จำไว้ได้ครับว่าสมมติเรายิงระยะสิบเมตรสิบห้าเมตรใช้ที่ตำแหน่งศูนย์ที่ตัวเลขเท่าไหร่เวลาเราถอดเก็บประกอบกลับเข้ามาก็จะได้ใส่ที่เดิมได้ครับ ขั้นสุดท้ายนะครับก็คือเอาตัวศูนย์เล็งตรงนี้มาใส่เข้าที่คันนะครับมันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับที่เราหมุนออกมาเวลาเราเก็บเนี่ยเราคาน็อตตัวนี้ไว้ที่คันจะได้ไม่หายนะครับแล้วก็เวลาใส่เราก็ถอดน็อตตัวนี้ออกมาก่อน ปึ๊บ แล้วก็สไลด์ตัวแท่นศูนย์ตัวนี้เข้ามา โดยปกติทั่วไปนะครับเราจะใส่ที่รูที่สองประมาณนี้นะครับแต่รูเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับความแตกต่างก็คือเราเลื่อนหดเข้ามาเราจะเห็นตัวศูนย์เนี่ยอันใหญ่ขึ้นเลื่อนเข้าออกไปก็จะอันเล็กลงก็แล้วแต่ความถนัดแต่โดยทั่วไป basic เริ่มต้นเราใช้รูที่สองก่อนได้ ปึ๊บ แล้วก็ไขน็อตตัวนี้เข้าไปให้แน่น อ่ะคราวนี้นะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับก่อนที่เราจะยิงนะครับให้ทำการดีดสายนิดนึงนะครับก็คือเราดึงสายให้นูมาข้างหลังหน่อยๆนึงนะครับแล้วปล่อยแบบนี้ เราลองฟังเสียงดูครับว่ามีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือเปล่ามีอะไรไม่แน่นหรือเปล่าอย่างนี้ผมลองดีดดูแล้วมันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแสดงว่าน็อตสักตัวยังไม่แน่นอ่ะตัวนี้เนี่ยน็อตที่ศูนย์ตัวนี้ยังไม่แน่นเราก็หมุนให้แน่นนะครับเอาลองเช็คอีกที อ่ะอันนี้ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กละแสดงว่าคันธนูเนี่ยพร้อมยิงแล้วครับ สุดท้ายนะครับก็คือแต่งตัวเราครับใส่อุปกรณ์ที่เราต้องใส่ที่ตัวสองชิ้นนะครับตัว finger tab ตัวนี้นะครับเวลาใส่ก็คือเราจะใส่ที่นิ้วกลางนะครับใส่นิ้วกลางเข้าไปแบบนี้ ใส่นิ้วกลางให้ตัวเชือกตรงนี้แล้วก็ตัวเชือกนี้เราปรับความยาวได้ครับแล้วก็ดึงให้มัน พอดีให้รัดให้แน่นพอดีไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาให้สามารถจะ ถอดได้ใส่ได้สบายๆเท่านี้เองนี่ตัว finger tab นะครับแล้วก็สำหรับตัว arm guard นะครับก็จะใส่ที่แขนที่เราใช้มือถือคันธนูนะครับถ้าเราดึงสายด้วยมือขวาก็คือถือคันด้วยมือซ้ายก็ใส่ที่แขนซ้ายนะครับก็ใส่บริเวณช่วงกลางท่อนแขนตรงนี้จะเป็นยางยืดนะครับแล้วก็มีตะขออยู่เวลาเกี่ยวก็อาจจะเอาหนีบไว้กับพุงเราอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ ดึงให้ตัวตะขอเนี่ยมาเกี่ยวกัน ปึ๊บ นั่นนะครับเวลาใส่เราจะเอาด้านใหญ่ไว้ด้านในนะครับด้านที่มันดูกว้างกว่าเนี่ยเข้ามาด้านในของแขนแบบนี้ โอเคคราวนี้เราแต่งตัวพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะยิงได้แล้วครับ ตอนนี้คันธนู ตัว WNS Explore ของเราตรงนี้ก็พร้อมที่จะยิงแล้วนะครับเวลาใส่ยิงก็คือเราวางลูกธนูไปบนที่วางสีขาวๆนะครับแล้วก็ ให้ลูกธนูอยู่ข้างตัว plunger อย่างที่ให้ดูไปตอนแรกนะครับเราจะเสียบท้ายลูกธนูระหว่างปมด้ายเข้าไปตรงนี้นะครับหันปีกสีต่างเข้าหาตัวเองแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้สามนิ้วเกี่ยว สองนิ้วอยู่ข้างล่างนิ้วชี้อยู่ข้างบนนะครับใช้ตรงข้อนิ้วนี้เกี่ยวเข้าไปแค่นี้นะฮะ แล้วก็เราสามารถจะยิงได้เลย อย่างที่เห็นนะครับว่าเจ้าคันธนู WNS Explore ตัวนี้ก็เป็นคันธนูที่เราสามารถจะยิงได้ง่ายนะครับสำหรับที่เป็นคนที่มือใหม่เริ่มต้นเราจัดอุปกรณ์ครบชุดมาให้แบบนี้นะครับสามารถจะถอดเก็บได้ใส่ตัวกระเป๋าเก็บเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับแล้วก็เป็นธนูที่ราคาไม่แพงครับใครที่เป็นมือใหม่มองหาธนูคันธนูคันแรกอยู่ ถ้าอยากจะเลือกก็แต่ละชิ้นอุปกรณ์บนนี้นะครับมันสามารถจะเลือกสีได้นะทั้งตัวคันธนูศูนย์เล็ง plunger มีสีให้เลือกครับลองดูว่าเราชอบสีไหนสไตล์แบบไหนที่เหมาะกับเราแล้วก็ ทำให้เราสามารถจะได้คันธนูคันแรกของเรามาได้ครับ